หลังจากสะดุดมา สอง เกมติดต่อกัน แอสตันวิลล่าก็กลับมาคว้าชัยได้อีกครั้ง หลังเปิดบ้านเฉือนชนะเบิร์นลีย์ไป สามต่อสอง จากประตูชัยของดักลาส ลุยส์ในช่วงท้ายเกม พร้อมกับส่งให้พวกเขาจบปี สองพันยี่สิบสาม โดยการเป็นรองจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีก โดยเกมแรกของวิลล่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือการลงสนามในศึก เอฟ เอ คัพ รอบที่ สาม โดยการบุกไปเยือนมิดเดิลสโบรห์ทีมอันดับ สิบสอง ของเดอะแชมเปี้ยนชิพ ที่มีไมเคิล คาริกเป็นกุนซืออยู่ในตอนนี้ วิเคราะห์ความพร้อมของมิดเดิลสโบรห์จะไม่สามารถใช้งานผู้รักษาประตูได้อย่างเซนี่เดียง ที่ต้องไปรับใช้ทีมชาติเซเนกัล เช่นเดียวกับซามูเอล ซิลเวราและไรรี่ แม็กกรี สองแข้งออสซี่ อย่างไรก็ดี แมตต์ ครูก เอมานูเอล ลาเต้ และเดฮัน เฮกนีจะกลับมาลงซ้อมได้อีกครั้ง เมื่อไม่มีกองหน้าตัวเก่งอย่างซามูเอล ซิลเวล่า จะทำให้จอช โคเบิร์นได้ออกสตาร์ทเป็นตัวหลอกตัวเป้า โดยมีไอเซอาโจนกับแซมกรีนวูดทำเกมริมเส้นสองข้าง ส่วนตัวรุกตัวกลางจะเป็นตำแหน่งของมอร์แกน โรเจอร์ ทางฝั่งของแอสตันวิลล่า อย่างไรก็ตามเกมนี้ บูบาก้า กามาราจะได้กลับมาปั้นเกมเด่นแดนกลางอีกครั้ง โดยการจับคู่กับจอห์น แม็กกิน โดยที่มีนิโคโล ซานิโอโล และจาคอบ แรมซีเป็นปีกขวาทั้งสองข้าง ส่วนแนวรุกมูซา เดียบี ปั้นเกมรุกอยู่ด้านหลังจอห์นดูราน วิเคราะห์ผลบอลที่คาด แม้ว่ามิดเดิลสโบรห์จะเป็นอีกหนึ่งทีมแกร่งในแชมเปี้ยนชิพ แถมยังทะลุไปถึงรอบรองชนะเลิศคาราบาวคัพ แต่อย่างไรก็ตามด้วยคุณภาพผู้เล่นและความยอดเยี่ยมของแอสตันวิลล่าในฤดูกาลนี้ จะทำให้สิงห์ผงาดบุกมาคว้าชัยและผ่านเข้ารอบต่อไปได้แบบสบายๆ